อืมอืมอืม ดูเอานะคะดูเอานะคะ อืม แม่อืม อืมอืมเสียงดี เดี๋ยวส่งไปประกวดพี่เพชร <coughs> เสียงดีขนาดนี้ อืมอืมอืม อืม อืม พี่เจียม บายใจยังลูกหืม นะห้ามออกไปนะพี่พลอย ดูดู ใกล้จะโดนตีนะพลอยเนี่ย นะคะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวนะคะอยู่ใต้รถ แม่ไปจัดการพี่พลอยก่อนนะคะ เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะ